ผมถึงได้เข้าใจทุกอย่าง ท่านไม่ใช่ศพไร้ญาติเพราะไม่มีใคร แต่ท่านเป็นศพไร้ญาติเพราะไม่มีใครรู้ว่าท่านจากไปแล้ว วิญญาณของท่านยังคงติดอยู่ที่นี่ เพราะยังมีห่วงสุดท้าย คือการติดต่อลูกชายของท่านนั่นเอง วันรุ่งขึ้น ผมรวมความกล้าไปที่นิติบุคคล เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง และขอเข้าไปในห้องของคุณลุงอีกครั้ง โชคดีที่ผู้จัดการเขาพอจะเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่บ้าง เลยยอมให้ผมเข้าไป ผมตรงไปที่กล่องเหล็กใบนั้นทันที ข้างในผมเจอกับสมุดบันทึกเก่าๆ ที่มีเบอร์โทรศัพท์ของลูกชายท่านจดไว้อยู่ ผมตัดสินใจโทรไป ปลายสายเป็นเสียงชายวัยกลางคนรับ พอผมแนะนำตัวและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เขาก็เงียบไปพักใหญ่ก่อนจะร้องไห้ออกมา เขาบอกว่าเขาไม่ได้ติดต่อกับพ่อเลยมานานหลายปีแล้ว เพราะเคยทะเลาะกันรุนแรง เขาไม่เคยรู้เลยว่าพ่อเสียแล้ว สุดท้ายลูกชายของท่านก็มารับอัฐิเพื่อนำไปทำพิธีทางศาสนาอย่างสมเกียรติ ผมนำกล้องฟิล์มตัวนั้นกับรูปถ่ายทั้งหมดไปมอบให้เขาในวันเผา ขณะที่ผมยืนมองเปลวไฟที่กำลังเผาไหม้ร่างสุดท้ายของคุณลุงอยู่นั่นเอง ผมก็รู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นมาแตะที่บ่าของผมเบาๆ พร้อมกับเสียงกระซิบที่คุ้นเคย ดังขึ้นที่ข้างหูเป็นครั้งสุดท้าย ขอบใจนะ พ่อจะได้ไปสบายเสียที ผมหันกลับไปก็ไม่เจอใคร แต่ผมรู้ว่าท่านได้ไปสู่สุคติแล้วจริงๆ เรื่องนี้สอนให้ผมรู้ว่า บางครั้งผีที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ใช่ผีที่ดุร้าย แต่คือวิญญาณที่เต็มไปด้วยความโดดเดี่ยว และยังคงมีห่วง การได้เป็นศพไร้ญาติคงเป็นความทุกข์ทรมานที่น่ากลัวสำหรับดวงวิญญาณดวงหนึ่ง และบางทีแค่เราใส่ใจคนรอบข้างให้มากขึ้นอีกนิด เราก็อาจจะช่วยปลดปล่อยใครบางคนออกจากความโดดเดี่ยวนั้นก็เป็นได้ครับ ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหนก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้